สวัสดีครับบ่าวภูไทสาวญ้อครับณบ้านสวนสุวิภานะครับ ก็ เหมือนเดิมครับวันนี้ มาสวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวผมมาให้เก็บความรู้ในเรื่องของ ระบบน้ำนะครับ การต่อน้ำอันนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นคู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นต้น ปีกว่าแล้วนะครับ ปี ปีสามเดือน ปีสี่เดือนนะครับ สูงประมาณ สองเมตรแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ผมมาเตรียม ในเรื่องของการปลูกทุเรียน น้ำดำนะครับโอชีน้ำดำ นะครับ ลักษณะการต่อน้ำวันนี้ผมก็มาต่อท่อต่ออะไรนะครับ อันนี้จะเป็นท่อเมน ท่อเมนสองนิ้วนะครับ ผมก็แบ่งแบ่งแบ่งเป็นโซนนะมีประตูน้ำนะครับ ส่งมานี่ก็จะเป็น สองนิ้วลด สองนิ้วลด ลดนิ้วครึ่งนะครับใช้ท่อนิ้วครึ่งเป็นเป็นตัวเมนไปนะครับจากปั๊มมาเป็นสองนิ้วลดนิ้วครึ่งนะครับอ่า พอลดนิ้วครึ่งปุ๊บนะครับ ผมก็จะมาใส่สามทางนะครับแยกลด จากนิ้วครึ่งเป็นหนึ่งนิ้วนะครับตัวนี้เป็นท่อหนึ่งนิ้วนะครับอ่า มาดูหัวออกนะครับก็จะยาวมานะครับนี่ ผมก็ทำ เดินท่อ ในส่วนของเห็นไหมครับ เป็นหัวหัวพ่นเขาเรียกว่าหัวงูเห่าหัวพ่นทางเดียวนะครับอ่า จาก จาก หนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วลดสี่หุนนะครับ อ่าลักษณะนี้นะครับ น้ำก็จะแรง นะครับน้ำก็จะแรงนะครับแต่ถ้าท่านลด ลดสองนิ้วสี่หุนเลยนะครับจะปั๊มยี่ห้ออะไร ก็จะไม่แรงนะครับอันนี้ก็นี่ผมเตรียมท่อแล้วก็ผมจะ ทำโคกตรงนี้นะครับทำโคกตรงนี้ เตรียมปลูกทุเรียนนะครับ อยู่ประมาณเกือบยี่สิบต้นนะครับยี่สิบต้น พื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ นะครับ อ่า นี่ตัวนี้ผมก็แยกมา อันนี้ เนื้อที่จำกัดนะครับเนื้อที่จำกัด ผมปลูก อ่า ระยะอยู่ที่เห็นไหมครับ อาจจะติดกัน อยู่นะครับอยู่ประมาณแปดเมตรนะครับแปดคูณแปด แปดคูณแปดนะครับ เนื้อที่จำกัดนะครับ อ่า ก็จะยาวไปถึงนู่นนะครับรวมๆแล้วประมาณ โอชีน้ำดำอยู่ประมาณสิบห้าต้นนะครับสิบห้าต้นแล้วก็พันธุ์ อื่นๆด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็ต้นเล็กต้นเล็กอ่า อยู่ประมาณอายุ เจ็ดเดือน ถึงแปดเดือนนะครับเกือบปีแล้วครับแต่ว่า ตัวนี้ผมเสริมขา เสริมขาไป นะครับเห็นไหมครับเสริมขา เสริมขาแล้วก็ ผมว่ามันตัวเร็วนะครับ ให้ดู ตัวเร็วมาก นะครับขาใหญ่ ต้นอวบต้นใหญ่นะครับเสริมขาเข้าไปแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็ ใส่ ผมใส่ขี้หมูนะครับใส่ขี้หมู ขี้หมูแห้งที่ที่ตากซื้อมากระสอบละห้าสิบบาทนะครับใส่ตัวนี้ก็แตกยอดแล้วครับแตกยอดแล้ว นะครับ อ่า มาดูต้นเสริมขา นะครับ เสริมขา ต้นนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ต้นพันธุ์ต้นพันธุ์ที่ผมผมซื้อมา ต้นจะใหญ่มากนะครับพอได้ ท่อน้ำเลี้ยง สองขานะครับสองขา นะครับสองขาต้นคู่แบบนี้นะครับต้นก็จะใหญ่ นะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยนะครับต้นแข็งแรง ตัวเดียวครับตอนนี้อยู่ประมาณ เกือบเมตรแล้วครับ อ่า ในเรื่องของระบบน้ำกับ การปลูกทุเรียนนะครับอ่า ผมให้ดูก็จะประมาณนี้นะครับหัวหัวงูเห่า นะครับพ่นทางเดียว นะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วไปดูคลิปผมย้อนหลังได้นะครับอ่าส่วนน้ำนะครับส่วนน้ำก็จะเป็น ผมใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า เป็น ปั๊มหอยโข่งนะครับดึง น้ำลดจากสระน้ำนะครับ จากสระน้ำ หอยโข่งแรงดันนะครับหอยโข่งแรงดัน สองนิ้วนะครับ แรงครึ่งนะครับแรงครึ่ง ใช้สีแผงนะครับท่านใด ที่สนใจก็ทักถามได้นะครับปรึกษาได้นะครับ ก็ฝากไว้ครับคลิปนี้เกี่ยวกับระบบการต่อท่อและระบบน้ำนะครับ สวัสดีครับ